Patch Pudding อ่านผิดขออภัยนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็มารีวิวไม้ขอขายของอีกหลายๆคลิปนะฮะ โอเค วันนี้จะเป็นคิวของ Duora 10 นะฮะ ของ Yonex เนาะ Duora 10 เนี่ย อันนี้เป็นสี blue orange นะ น้ำเงินกับส้ม มันมีสีเก่ากว่านั้นก็คือสีเขียวกับสีส้ม แล้วก็มีสี limited ก็จะเป็นสีลีชงเว่ยนะ ก็ไม้ตัวเนี้ยลีชงเว่ยเป็นเหมือนแบบบุกเบิกให้ไม้ตัวเนี้ยมันดังเนาะ แต่สีลีชงเว่ยก็เป็นสี limited ไปตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาที่เขานำออกมาขายเนาะ โอเค เดี๋ยวผมบอกราคาก่อน ตัวเนี้ย 3,035 บาท ไม้ตัวเนี้ยมันดียังไงฮะ ผมขออธิบายภาพรวมไม้ก่อนนะ คือไม้ตัวเนี้ยค่า swing weight อยู่ที่ 87.5 ซึ่งเป็นไม้ 3U นะ ตัวนี้จะไม่มี 4U เนาะ ถ้าเป็น Duora 10 ธรรมดา น้ำหนักหัวอยู่ที่ 298 นะ น้ำหนักไม้อยู่ที่ 90 กรัม ถือว่าหนักมากนะ แต่หัวมันไม่หนัก มันจะหนักแค่ตรงด้ามแล้วก็ตรงก้านนะ แต่หัวไม่ได้หนักนะ ปกติ 3U หัวต้องหนักกว่านี้ น้ำหนักไม้ 90 กรัมต้องหนักกว่านี้ แต่หัวมันไม่ได้หนักนะ 298สำหรับไม้ 3U ถือว่าหัวค่อนข้างเบานะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ก้านแข็งนะฮะ ตัวนี้มันเป็นไม้หน้าไม้ forehand กับ backhand เนาะ วิธีดู forehand backhand ก็ง่ายๆครับผม จะเห็นสีส้มตรงเนี้ย ก็คือสีส้มตรงเนี้ยคือ forehand ถ้ามาด้านนี้ปุ๊บอ่ะสีน้ำเงินตรงนี้แหละก็จะเป็น backhand ซึ่ง forehand อันนี้ผมถึงหน้า forehand กันนะ ก็จะเขียนว่าตรงนี้ว่าเป็น forehand เนาะ ด้านนี้ก็จะเขียนว่า patch pudding อ่านผิดขออภัยนะครับผม ไม้ตัวนี้ความพิเศษของมันคือก้านมันแข็งฮะ แต่หัวมันไม่ได้หนักก็คือหัวกลางๆ ไม้ตัวนี้ก้านใช้วัสดุ High Modulus Graphite บวก Nanometric Super Slim Shape ซึ่งไม้เป็นก้าน slim นะ ไม้ตัวนี้ขึ้นได้อยู่ที่ 26 ปอนด์ ไม้ 3U ขึ้นได้ 26 ปอนด์นี้ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ไม้ตัวนี้ทำไมถึงทำออกมาฮะ อยากได้ดีทั้งด้าน forehand อยากได้ดีทั้งด้าน backhand ก็เลยทำไม้ตัวนี้ออกมา แต่ก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งเนาะ คือด้าน backhand อะตรงเนี้ยมันจะแหลมๆหน่อย แต่ถ้าด้าน forehand ตรงเนี้ยมันจะมนๆทำให้ตบหนัก เดี๋ยวไปดูที่ผมตีกันเนาะ ลูกตบฮะ คือผมมันเป็นไม้ 3U ที่ไม่ได้หนักนะสำหรับผมมันไม่ได้หนักเลยไม้ 3U ตบง่ายฮะ ตบแรงไหมสำหรับผมหัวมันไม่ได้หนักขนาดที่จะตบแรงอ่ะ มันก็กลางๆอ่ะ ตบได้ไหม ตบได้ฮะ แต่ว่าเวลาตีอ่ะผมไม่ได้มานั่งดูหรอกด้านไหน forehand backhand นะ คือก็ตีสักแต่ตีตีตีนะ <laughs> ผมก็ไม่มานั่งดู เฮ้ย อันนี้สีน้ำเงินนะ อันนี้สีส้มนะ ก็ไม่ได้มานั่งดู ลูกตบถือว่าทำได้ฮะ แต่สำหรับผมผมว่ายังไม่ชอบอะนะ ลูกเซฟฮะ เซฟแรงฮะ ออกแรงฮะ เหมือนไม้มันหนักอ่ะ มันก็ออกแรงแต่ไม่ได้ออกแรงเยอะเหมือนถือนานๆก็จะหนักหน่อยนะ แต่เป็นไม้ 3U ที่ไม่เหมือน 3U นะ ก็เซฟได้ไกลดีนะแต่ถามเซฟง่ายไหมมานั่งดูลูกเซฟถ้าลูกเซฟผมว่าถ้าจะให้ดีน่าจะเป็นฝั่งแบ็กกันนะแต่ถ้ามานั่งดูมันก็แบบไม่ได้อะ <laughs> ดูไม่ทันนะเซฟได้ไหมเซฟได้ฮะลูกดาดฮะไม้มันหนักฮะมันหนักแค่ก้านนะแต่หัวมันไม่หนักมันก็ดาดได้เร็วนะแต่ถามว่าดาดดีไหมดาดได้เหมือนกันฮะไม้นี้สำหรับผมผมให้กลางๆนะไม่ได้แบบเด่นไปสักด้านนะเป็นไม้ 3U ที่คนที่ตี 4U สามารถมาใช้ได้และไม้นี้มันเหมาะกับผู้เล่นแนวไหนสำหรับผมผมคิดว่าถ้าเหมาะจริงๆนะผมว่าแบตเดี่ยวอะแบตเดี่ยวน่าจะเหมาะกับพวกนี้มากกว่าที่เกมช้าๆเกมแบบเนิบๆหน่อยถ้าเกมเร็วๆอะตัวเนี้ยไม่แนะนำเท่าไหร่มานั่งดูไม้ด้านซ้ายด้านขวาเงี้ยมันไม่ทันหรอกถ้าเป็นแบตเดี่ยวมันยังแบบลูกโยนมันยังใช้เวลาหน่อยไง ยังแบบมีเวลาเหลือบดูอะเนาะ <laughs> ก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของหรือการคอมเมนต์หรือการรับชมนะฮะก็ถ้าอยากจะสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจหรือว่าจะเป็น Shopee หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะฮะหรือจะเป็น Line แอดอันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับร้านอยู่ที่รามอินทรา31 แยก 6 นะครับก็ถ้าใครมาก็อยากให้โทรมาก่อนนิดนึงเผื่อบางทีเราอยู่ไม่อยู่เนาะทักมาก่อนได้หรือโทรมาก่อนได้ว่าเอ้ยพี่วันนี้ผมจะเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ร้านแบตได้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ